เขาเรียกว่าอะไรถ้าให้มองอย่างนั้นจริงๆมันก็คือขยะนะขยะญี่ปุ่นนะไอ้ขยะของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำเงินให้เราได้อันนี้ต้องคุยเรื่องราคา
ล่าสุดพี่ชอนขายไปเขาบอก150,000นะ
โหสมัยก่อนผมจำได้60,000 65,000
ใช่ 65,000ใช่โหเอาเรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่องเนอะ
<laughs> นี่หาไม่ได้เลยบอกตรงเลยถ้าเกิดมี
ตอนนี้ก็เป็น150,000
ใช่ใช่ใช่
แล้วใครบอกว่าขยะไม่ขยะแล้วนะเอาจริงๆนะพี่เก่งกับพี่อาร์มตอนเด็กๆเป็นไงเป็นเด็กที่มีของเล่นแล้วชอบไปอวดเพื่อนไม่ขายไม่ให้แล้วกูให้ดูเฉยๆ ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ EP นี้มาต่อเนื่องนะจากที่เราไปบุกที่บ้านพี่แอมคราวที่แล้วเรื่อง Skyline R30 คราวที่แล้วเราไปคือจุดประสงค์เรื่องไปหาอะไร Skyline R30 ของเรานะไอ้คุณลุงของเราเนี่ยแต่ทีนี้พี่แอมเขาก็คุยไปคุยมาว่าเขามีอีกสถานที่ลึกลับอีกที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าอะไร safe house พี่แอมเหรอก็คือมีอะไรนู่นนี่นั่นเขาบอกมีของ rare item หลายชิ้นหลายๆคนอาจจะมองว่าอย่างที่เห็นข้างหลังผมเนี้ยบางคนมองว่าขยะบางคนมองว่าขุมทรัพย์ในแต่ละมุมคุณค่าไม่เท่ากันนะอย่างข้างหลังผมรถเก่าอะไรพวกนี้แต่คันนี้เซฟิโลอาจจะปลดระวางแล้วอันนี้ปลดระวางดูเดี๋ยวของนี่อันนี้จั่วหัวไปไงดูไม่รู้ไม่กล้าเปิดกดตุ๊กแกณวันนั้นก็เป็นของเล่นของ rare ของมีค่าแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะมีเครื่องยนต์มีอะไรที่ถอดออกเก็บไว้แต่ตอนนี้ของ 90 มีราคาแทบทุกอย่างไม่ใช่แค่ว่ารถนะหลายๆอย่างที่ผมเห็นเกมก็มีราคาหลายอย่างที่เป็นของ Gen 90 เครื่องทรงเครื่องเสียงในยุคนั้นมีราคาหมดตอนนี้พอของมีราคาผมพาไปดูนะว่าไอ้เครื่องยนต์ที่ rare เนี่ยเชียงกงบางนาหาไม่ได้แล้วมีน้อยมากแต่พี่แอมมีหลายตัวด้วยเดี๋ยวไปดูว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะเข้าไปที่โกดังพี่แอมดีกว่าเขาเรียกว่า safe house พี่แอมของแต่ละรุ่นมันมีราคาในแต่ละแบบไม่เท่ากันอย่างเซฟิโลข้อแม้ว่าทำไมเซฟิโลไม่มีราคาไม่ขึ้นไปเหมือนรถ 90 ทุกรุ่นก็คนก็เล่นเยอะนี่เพราะว่ามันเป็นรถบ้านเราตอนผลิตมันมีเยอะพอรถมันมีเยอะหลักความเป็นจริงในของมีเยอะมีเยอะหาได้ง่ายก็ไม่มีราคาของที่มีน้อยหายากก็มีราคาแพงขึ้นไปตามลำดับประมาณนั้นนะแต่โกดังพี่แอมไม่ได้อยู่นี้นะนู่นเริ่มผุแล้วโกดังเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรถ้าให้มองอย่างนั้นจริงๆมันก็คือขยะนะขยะญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นส่งทิ้งหลายๆคนธุรกิจเขามองเห็นช่องทางว่าไอ้ขยะของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำเงินให้เราได้แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ไม่เป็นขยะแล้วนะหลายๆรุ่นที่มันหาของไม่ได้มันแพงขึ้นจนแบบกลับมามีมูลค่าแล้วไม่น่าเชื่อนะมีใครบอกว่ารถมันมีแต่รถสำหรับผมพศนี้2022นี้ไม่มีแต่รถนะมีแต่เพิ่มนะใครมีเก็บไว้ผมว่ามูลค่าเหมือนพระเครื่องเลยดีกว่าแต่ถ้าคนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าไอ้เครื่องยนต์เนี่ยสมัยก่อนเดี๋ยวผมไม่บอกนะว่าแต่ก่อนราคากี่บาทเดี๋ยวถามพี่แอมว่าตอนนี้พี่แอมขายตัวละกี่บาท เราก็จะไม่แบบว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้เจอพี่แอมเราเจอแล้วแล้วเราไปดูให้พี่แอมทำงานเมื่อกี้อันนี้ก็คือเป็นโกดังหน้ามีเก็บน้ำเก็บอะไรด้วยเมื่อกี้เราแอบมาเดินดูแล้วรถทำงานทำเงินพี่แอม ก็ยังต้องซิ่งอ่ะเออเว้ยพี่แอมครับพี่แอมสวัสดีครับพี่แอมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ตามมาอีกรอบหนึ่งตามพี่แอมมา
ได้เลยยินดีครับ
คราวที่แล้วพาไปดู
เหมือน
R30 พี่แอมโคตรหล่อพี่แอมบอกว่ามีของ
ครับ
rare item วันนี้เลยมาป่วนโกดังหน่อยพี่
ได้ครับ
rare item เยอะใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดแรแต่คือว่าสะสมไว้ดีกว่า
แต่คือพอสอนนี้นะตอนนี้มันก็เป็นของ rare และแพงแล้วด้วย
ก็ส่วนหนึ่งใช่ครับแต่ส่วนใหญ่
เฮ้ยผมรู้ล่าสุดมาพี่แอม 200X ที่ญี่ปุ่นคันเป็นล้านบาทแล้วเหรอ3
ครับ ครับผม
ล้านกว่าเยนแล้วอ่ะ
ใช่ครับถ้าเป็น minor change ใช่
200X อ่ะ minor change อ่ะ
ไหม ใช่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 
เชี่ยราคาไปขนาดนั้นแล้วเหรอ
ราคาครับเพราะส่งออกทั่วเขาเหมือนกับว่าทั่วโลกเขาอาจจะเล่นกันใช่เพราะอย่างอเมริกาก็เอาไปจดใหม่ได้มันก็เลยราคาหลายๆอย่าง
เขาเล่นกันแล้วใช่ไหม อ๋อราคาก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่บางประเทศเขาสามารถนำเข้ารถปีต่ำกว่าปี 2000 หรืออะไรสักอย่างนะข้อมูลผมไม่ชัวร์นะเขาสามารถจดได้เลย
เข้ามาได้ ครับ อ๋อเข้าไปจดทะเบียนได้เลย
ต้อง
มันก็เลยมีราคาแล้ว
มันก็เลยทำให้มีราคาในตัวมันเองใน
เมื่อ
เพจประมูลพวกตามลานประมูลในญี่ปุ่น
เมื่อกี้ผมเกริ่นมาเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ฮะ
มันคือขยะญี่ปุ่นถูกไหม
ถูกต้อง
ขยะญี่ปุ่นเลยแต่มันขุมทรัพย์บ้านเรา
ครับ คือตอนนี้นะผมว่าเมื่อก่อนเป็นขยะจริงเพราะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ขยะแล้ว
เดี๋ยวนี้มันไม่ขยะแล้ว ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มีแต่คนแย่งจะซื้อกันใช่
ถ้าคนมองว่าเฮ้ยขายขยะของเก่าไม่มีราคาแต่ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทางมันมีราคาใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยถ้าเครื่องอ่ะไปอยู่ในรถบ้านเขาไม่รู้เขาขายทิ้งราคาถูก
ฮะ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหม ไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าเครื่องที่มีที่ผมเห็นคร่าวๆที่พี่แอมพามันแนะนำหน่อยพี่เฮ้ยอันนี้เครื่องอะไรอ่ะพี่ Pulsar
ครับ เพาซ่าครับสัตว์เพาซ่าหายากเอสอาร์เพาซ่าเลยครับ
นี่ SR Pulsar อุ้ยอันนี้หายากนะเครื่องตัวเนี้ย
หายากครบเลย
สมัยก่อนตัวกี่บาทดีกว่าพี่อย่างเงี้ย
ผมว่าน่าตัวประมาณ30,000 กว่าบาท
สมัยก่อนนี่คือ5
สมัยก่อน
ปีขึ้น
ตีมา5 ปีอ่ะ
ปัจจุบันดีกว่าพี่ปัจจุบันตัวอะไร SR Pulsar
ตอน เอาง่ายผมซื้อมาตอนล่าสุดเนี่ยผมซื้อสุดจะประมาณ50,000 กว่าบาทตัวเนี้ยแต่จะประมาณ4
50,000 กว่าบาท
ปี 5 ปีแล้ว
อ๋อถ้านะตอนนี้ก็มี 7-8 หมื่น
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะบ้านเรามันไม่ค่อยเห็นนะ
ถ้า อยากซื้ออ่ะพี่แอมจะขอซื้อพี่แอมขายเท่าไหร่
เดี๋ยวผมซื้อมา50,000 70,000ผมก็เอาละไม่เป็นไร
70,000 บาทแล้วราคาที่มันขึ้นมาเน้นแต่อันนี้ทีเด็ดอันนี้โรตารี่เครื่องยนต์โรตารี่เดี๋ยวไว้วันไหนพาไปเจาะลึกโรตารี่หน่อยพี่แอมอันนี้เครื่องโรตารี่ใน
ครับ ครับ
FD ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็น minor change แล้วถูกไหมท่อไอดีดำ
ไม่ได้ใช้คอดำอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า
หรือเปลี่ยนแค่นี้
กึ่งมั้งเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นคอดำต้องเป็น2 อันนะ
ต้องดำ2 อันใช่ไหม
ต้องดำคู่ใช่ถ้าเกิดว่าดำคู่ผมจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมจะพาไปดูผมมีอีก2 ตัว
มีโรตารี่อีก2 ตัวเหรอ
ใช่ FD ซื้อเก็บไว้
แต่ก่อนเนี่ยผมเคยมี RX-7 FD 3S
ครับครับ
ตอนนั้นนะผมเครื่องมันพังผมหาเชียงกงมา 55,000 55,000ประมาณ
ครับ
60,000น่ะได้ครบทั้งตัวละตอนนี้เท่าไหร่พี่
ครับ ครับ หลักแสนครับ
หลักแสนแสนกลางๆด้วยใช่ไหม
ครับ ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหม
ใช่
ผมเห็นล่าสุดพี่ทอนขายไป160,000มั้ง
ใช่ครับผมล่าที่ก็ซื้อมาแสนกว่า <laughs> เพราะที่ซื้อไม่นานอันนี้บอกก่อนแต่ที่ซื้อเพราะญี่ปุ่นมันเราซื้อไม่ได้อ่ะ
ดูดิ มันไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วพอเราเจอปุ๊บอันนี้ก็เครื่องญี่ปุ่นนะแต่เพียงแต่ว่า
อ๋อนี่เครื่องญี่ปุ่นเลย
เราไปซื้อเราไปซื้อเนี่ยเราไปซื้อกับคนต่างชาติอีกที
อ๋อ
เหมือนกับซื้อไปเก็งกำไรอ่ะก็เหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นมีอาจจะหายคนแขกเราก็ไปซื้อแขกที
อ๋อ
เขาเล่นกันทั่วโลกอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มันขึ้นหมดเลยเนาะ
ใช่
โหแต่ FD มีกี่ตัว
FD มีอยู่ที่อีก2ตัวครับเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวอาจจะพาไปดูให้ครับ
มีอีกที่หนึ่งอีกสองตัว โอ้อันนี้เครื่อง 350
อันนี้เครื่อง 350Z ครับ
อ๋อนี่ 350Z
อันนี้ทีแรกเต็มตัวพอดีคนรู้จักกันขอแกะพวกคอยพวกอะไรไปใช้มันเรามีหลายตัวผมมีอยู่ 5-6 ตัวใช่
อ๋อ ก็แยกไป อ๋อมี5-6ตัวเลยพี่
ใช่ใช่
นี่อันเนี้ยชั่วโมงนี้ก็แรนะ
S15 แต่ตัวนี้
XR ฝาดำ
อันนี้เป็นเครื่องยกลงบ้านเรานะนี่ผมบอกก่อนนะเพราะผมหาเครื่องญี่ปุ่นไม่ได้จริงแต่เครื่องตัวนี้ใส่ในรถแล้วเขาไม่ได้ขี่เลยรถจอดทิ้งอยู่ประมาณต้องมีประมาณ
อ๋อ
7-8 ปีแล้วเก่งนะ
อ๋อ
เป็น6 speed เลย S15 สเปค R แท้
อ๋อเป็น S15 แท้เลย
ใช่ ใช่คือเครื่องที่ตัวเนี่ยญี่ปุ่นหมดเลยมีตัวนี้ที่เป็นเครื่องเก่า
เครื่อง อ๋อคือพี่แอมก็ญี่ปุ่นก็บอกญี่ปุ่น
ใช่ ถูกต้องผมพูดตัวเลยคือ
ไม่มาต่ออินวอยไม่มี
ไม่มีผมคืออันไหนเครื่องยกลงผมก็จะบอกเลยผมซื่อสัตย์ในอาชีพผมอยู่
ยกลงก็ยกลง อ๋อ ตอนนี้หลังหัก6 speed อยู่ตัวเท่าไหร่พี่อันนี้ต้องคุยเรื่องราคา
ล่าสุดพี่ทอนขายไปเขาบอก150,000นะ
150,000เหมือนกันพอกัน
ใช่พอกันใช่
พอกันกับ FD
ใช่ใช่
โหสมัยก่อนผมจำได้60,000 65,000
ใช่ 65,000ใช่
ประมาณนี้ฝาดำเอ้ยฝาแดงจะอยู่ประมาณ40,000
ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม สมัยเมื่อ5ปีบวกขึ้นไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็ราคาก็
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> นี่หาไม่ได้เลยบอกตรงเลยถ้าเกิดมี
เอาเรื่องเนอะ ตอนนี้ขึ้นไป150,000
ใช่ใช่ใช่
แล้วใครบอกว่าขยะไม่ขยะแล้วนะตอนนี้
ไม่ขยะแล้ว
ไม่มีขยะนะนี่เจโบ
ใช่ครับ เจโบใช่ครับ
ก็ขึ้นแต่เจโบยังไม่ได้ขึ้นโหดร้ายเท่า
ขึ้นครับ
2J เนาะ
ในญี่ปุ่นแพงครับ
ญี่ปุ่นแพงเหมือนกันนะพี่
ในญี่ปุ่นแพงในญี่ปุ่นนี่ต้องมีประมาณตัว 6-7 หมื่นบาทถึงราคาที่ไทยอ่ะ
ก่อนที่จะมาถึงไทยอีกถูกไหม
ค้าขายกันที่ญี่ปุ่นอ่ะ
แล้วเราก็ต้องขนส่งมาอีกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าขายบ้านเราก็ต้องเฉียดแสนตอนนี้เจโบ
คือบ้านเราขายกันไม่ถึงหรอกครับแต่ส่วนใหญ่คือ
ไม่ถ้าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆอะพี่
ญี่ปุ่นแท้ๆก็ขายอยู่ประมาณตัวอ๋อเครื่องญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ถ้าเครื่องญี่ปุ่นเลย
ถ้าบ้านเราถ้าจะหาได้ผมว่าน่าจะตัวประมาณ60,000 กว่าบาท
อ๋อ 60,000 70,000
ถึง 50,000 ถ้าไปหมื่นไปปลาย60,000 กว่าบาทน่าจะได้นะ
อ๋อคือเจโบยังไม่เหมือน 2J 2JVV เนาะ
ใช่ครับ โอ้ 2J แพง 2JVV แพงมาก
ไปไกลเลยอันนั้นก็เกิน150,000ไปเหมือนกัน
ใช่ครับ เกิน 150,000ไปแล้วครับ
โอ้ พี่แอมเขาเรียกว่าเหมือนอะไรรู้อนาคตไม่ใช่เขาว่าเขารู้อยู่ญี่ปุ่นราคาเท่าไหร่
ใช่มันเปลี่ยน
เอาเข้ามาเท่าไหร่แล้วของที่ไทยราคากี่บาท
ใช่ กลางปีนี้เราซื้อราคาเนี้
ครับ
ยสมมติกลางปีเราซื้ออยู่2ราตีคร่าวๆนะประมาณ200,000 เยน
200,000เยนเท่ากับกี่บาทเท่ากับกี่บาทไทย
ปลายปีไป 60,000อาตี6ตีเลท30 60,000
30ประมาณ 60,000 60,000 กว่าบาท
ตกปลายปีปุ๊บ อยู่ดี250,000 เยนแล้วอะเพิ่มอีก
เหรอ
15,000 เลยใช่
โอ้ขึ้นกระโดดปุ๊บเลย
คือเฉพาะเครื่องผมว่าในเครื่อง90นะเครื่องเทอร์โบส่วนใหญ่
ต้องเครื่องเทอร์โบ 90ขึ้น
ใช่ ใช่ครับใช่
และผมเห็นข้างในแวบๆมีอะไรพี่นี่
มินิครับพอดีอันนี้สปปลาว
มีมิ นิตอนนี้เขามาเล่นกันมากเลยนะพี่แอมผมขอดูเครื่องหน่อยได้ไหม
ครับ ตอนนี้นะครับอันนี้เป็นหัวฉีดแล้วครับ
เป็นเครื่องไอ้นั่นอะไร direct แล้วใช่ไหมพี่
เป็นเครื่องไดเรกหัวฉีดแล้วครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นออสตินถูกไหมไม่ใช่ออสตินเขาเรียกว่าโลเวอร์
โลเวอร์ใช่ครับโลเวอร์เป็นหัวฉีดใช่ครับ
ใช่ไหมจะเป็นโลเวอร์แล้ว โลเวอร์เป็นหัวฉีด
มันจะมีเป็นตัวคาบูกับตัวหัวฉีดนะครับ
อ๋ นี่มินิก็มี
ใช่
คืออันนี้เป็นลักษณะว่าไม่ได้ขายดีกว่าพี่แอมเก็บส่วนใหญ่จะเก็บแล้วขายก็เป็นพวก part
ครับอันนี้คือจริงๆผมไม่ได้เล่นนะส่วนตัวผมพอดีเพื่อนที่สปป.ลาวอ่ะเขาชอบรุ่นนี้เขาก็เลยบอกแอมหาให้หน่อยได้ไหมเราก็พยายามหาในไทยให้เพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ
มีคนออเดอร์มา อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่หัวตัดคืออะไรมาเข้ามาเนี่ยให้ดูว่าถ้าเข้ามาบ้านเราต้องตัดครึ่งมาให้เป็นอะไรตอนไม่สามารถมาเป็นคันได้ก็เลยเนี่ยต้องตัดหัวท้ายมาอะไรเงี้ย
ต้องตัดมาอย่างนี้ถูกต้องครับต้องครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
นี่แล้วไม่ใช่แค่เราเอารถเข้ามาเราไม่ได้ขายได้แค่เครื่องนะที่บอกว่าขยะเนี่ยขยะทำเงินจริงไหมมันไม่ได้แค่เครื่องมันขายได้ทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เครื่องยนต์เพราะว่ารถบางคนไม่ได้แค่เครื่องพังนี่บางคนเกิดอุบัติเหตุชนนู่นนี่ช่วงล่างตัวทงตัวถังก็ขายได้หมดแต่ของที่เข้ามาเราก็ต้องแบบเรียกว่าอะไรตาดีได้ตาร้ายเสียคือเราต้องมี vision นิดนึงมองออกว่ารถรุ่นนี้มันมีราคารุ่นนี้มันจะมีเยอะมีน้อยสุดท้ายท้ายสุดก็คืออยู่ที่ประสบการณ์พยายามอยู่ในวงการรถมานานเล่นมานานเขาก็รู้ว่าของไหนขายได้ของไหนขายไม่ได้พ่อค้าต้องการเอาจริงๆของพี่แอมอะไม่ต้องลงขายหมดไปก่อนตั้งแต่พ่อค้าแล้วยังไม่ได้ต้องลงขายเลยไปดูข้างในว่ามันมีอะไรเนี่ยไอ้พวกที่มันห่อไว้เนี่ยเตรียมพี่แอมอย่างนี้เตรียมส่งขายป่ะพี่
อันนี้หมดขายหมดครับ
ขายหมดแล้วโอ้อันนี้คือขายแล้วเนี่ยแผงประตูพรมพื้นเนี่ยพรมพื้นอย่างนี้ก็ขายได้นะแก๊ปหลังหางหลังเลยทุกชิ้นมันขายได้หมดเลยอ่ะมันขายได้ทั้งคันนะพี่แอมเนาะ
ใช่ครับก็เหมือนกับอารมณ์แบบว่าคนมีนิสสันโนตธรรมดาแล้วอยากจะย้ายของให้เป็นแนวดิสโม่เหมือนรถพี่ก็คือก็
ก็คือ
อยากจะเป็นนิโม่เต็มลำก็มี
เฟสเลยเต็มลำเลยฮะ
อ๋อ
ยันเครื่องยนต์ยันทุกอย่างได้หมด
ได้หมดเลยนี่ไอ้พวกที่รับนี่คือขายแล้ว
คือยังไม่ได้ขายครับแต่เพียงว่าใครอยากจะย้ายของก็คือ
อ๋อเตรียม อ๋อแล้ว
ถ้าอยากย้ายของเราก็ไปเช็คขึ้นได้เลย
เวลาผมแพ็คเนี่ยนี่คือโกดังเจ็กผมเลยกองทัพอะไหล่ยนต์ทำมาจะแพ็คของอย่างนี้หมด
อ๋อ อ๋อคือ
มั่นใจได้เลยว่าของไม่
ง่ายๆ
มี
ของ
ว่าถ้าเกิด
เป็นรอย
สภาพดี
สมมติมาเดิมๆมาคันหนึ่งเลยเนี่ย
ทุกอย่าง
ครับ
แพ็คทุกชิ้น
มาก็เป็นแบบพี่แอมเลย
ใช่แพ็คกัน
อ๋อ
คือใส่ได้เป็นแบบทั้งคันเลย
เบาะเลยคือแบบว่าเราจะพยายามให้มันเป็นรอยน้อยที่สุด
ใช่ไหมพี่ก็จะสภาพดี
ใช่ ก็จะสภาพดี
มันก็เหมือนแบบ R30 พี่ที่เก็บหาสภาพได้ยังไง
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งสภาพรถเรานี้ก็ยังกลับไปนอนนิ่งอยู่เลย
ใช่ครับ แต่ยังไม่ได้ขายในของสะสม
มีของไทยแลไปดูของไทยเฮ้ยมานี่อ่ะเราจะขโมยอะไรกลับไปได้บ้าง
ถ้าเซฟิโร่นี่ต้อง
จริงเหรอมีอีกเหรอพี่
โอ้โหภายใน
ไม่ขนาดนั้น
เคยเห็นภายในแดงป่ะ
ฮะภายในแดงคืออะไรวะพี่
รอเร็วแดงครับ
ภายในแดงรอเร็วแดง
โอ้ยไม่เคยเห็นมี
เนี่ยมีทั้งสีน้ำตาลสีแดงเลย
อุ้ยสีแดงสวยอ่ะ
รอเร็วน้ำตาลใส่รถคันเหลืองไปแล้ว
ไอ้นี่ขายเท่าไหร่พี่
ไม่ได้ขาย
เอาให้ศึกษาดูเฉยๆว่าแบบมันมีอย่างนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเก็บกันไว้ทำไมนะครับ
ถ้าคอนโซลเซฟิโร่น้ำตาลอ่อนเลย
นี่ถ้าคอนโซลน้ำตาลจะเป็นอย่างนี้ นี่น้ำตาล
อ๋อเซวิโลน้ำตาลเพราะธรรมดาจะสีเทานะพี่เนาะ
เนี่ยครับ ใช่ใช่
เทาๆ
น้ำตาลมันจะออก
อุ้ยมันไม่ง้างไม่แง้มเลยว่ะพี่
สวยอันนี้สวย
ธรรมดาเซวิโลตรงนี้มันจะอ้า
เขาเก็บรักษาดีนี่คือยูทูบเบอร์คนแรกเลยนะที่ <laughs> ได้มาดูในห้องนี้ใช่
ได้เข้ามาเหรอพี่ เอาจริงๆนะพี่เก่งกับพี่อาร์มตอนเด็กๆเป็นไงเป็นเด็กที่มีของเล่นแล้วชอบไปอวดเพื่อนไม่ขายไม่ให้แล้วกูให้ดูเฉยๆคือห้องเนี้ยเก็บไม่ขายเลย
ไม่มีใครรู้ด้วย เก็บไว้ให้น้องเผื่อมาหาไม่ได้
ในนี้ขายไหมพี่เก่งห้องในห้องเนี้ย
ต้องรอใส่รถให้ครบก่อนแล้วค่อยว่ากันเรา
อ๋อ
มันจะไม่ได้จัดเลยว่าใส่ชุดไหนก็ใส่เลย
มีคนอยากเขามาขอซื้อแหละแต่ว่าเรายังใส่รถเราไม่หมด
ครับ
เดี๋ยวใส่รถให้หมดก่อนถ้ามันเหลืออะไรแล้วเราก็จะใครจะเอาอะไรก็
อ๋อ
ยศซื้อเซฟิโร่กับพี่คนละคันแล้วก็มาปล้นก็ได้
แบ่งได้
เนาะ เรามาดูของเก่าแล้วของเก่าแล้วมันก็ต้อง restore มีการบิวอีกจังหวะพอดีพี่แอมก็จะไปธุระเกาะติดพี่แอมไปด้วยคือพี่แอมจะพาไปดูอู่ที่ทำ powder coat powder coat คือการพ่นแล้วใช้สีที่มันอบความร้อนอ่ะสีตัว powder coat เนี่ยข้อดีคือมันไม่กระเทาะเอาเหรียญเอาเหล็กตีเนี่ยมันไม่แตกไม่ร่อนมันก็ทนความร้อนเราไปดูอู่ที่ทำ powder coat ด้วยไหนๆมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยวแล้วเขาบอกมีรถสวยๆอะไรเยอะเลยไปดูอู่ powder coat กันเดี๋ยวไป ของ rare คันนี้รถตำนาน drag บ้านเรานะรถในตำนานเลยคันนี้เขาเพิ่งปั้นขึ้นมาเดี๋ยวพี่แอมจะขับคันนี้เป็นรถแข่งเดี๋ยวถ้าพี่แอมขับรถไปลองนั่งอีกอันนี้อู่เขาจะทำพวก powder coat อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แอม
พอทุกคนนี่แหละเนี่ยทำงานเก็บ restore
นี่ไง powder coat มาดูนี่
สี powder coat มันจะเป็นสีฝุ่นนะพี่
สีฝุ่นเหรอ
ใช่ครับ
คือไม่ได้เป็นน้ำละอองออกมาไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
ครับ
ก็คือว่ามันพ่นเสร็จแล้วต้องไปอบในความร้อนที่มันได้ครับพี่
อ๋อแล้ว
สีมันก็จะเกาะ
ข้อดีคือมันทนใช่ไหมพี่
ทน ทนนะครับทนเลยทนนาน
แล้วมันก็เงาได้ใช่ไหม
เงาได้ครับมีสีด้าน
ด้านได้ ครับ
กึ่งเงากึ่งด้านสีเงาเลยก็มีครับ
อ๋อนี่ถ้าเป็นสีดำพวกนี้คือ powder coat หมด
ใช่ครับสีดำบังลมเนี่ยครับ powder coat หมด
อ๋อก็คือทำที่นี่เลยแล้วที่นี่ก็รับทำ restore รถด้วย
ใช่ครับเนี่ยครับ
นี่
เครื่องใหญ่จะอยู่ข้างใน
อันนี้คือเครื่องสำหรับอบเหรอพี่
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ใช้เครื่องข้างนอกอยู่ครับ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็จะเป็นงานชิ้นงานใหญ่พี่แต่ตอนนี้จะใช้ข้างนอกอยู่
อ๋อ
ชิ้นงานเล็กก็มี มันจะมีห้องใหญ่ห้องเล็กนะ ถ้าชิ้นงานแบบแพรถยนต์อย่างอุปกรณ์ใหญ่ก็จะใช้ห้องนี้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าห้อง ถ้างานเล็ก ชิ้นเล็กก็จะห้องนี้
มีงานเล็กอีก โอ้โหเปิดได้ไหมพี่
เปิดได้
ถึงแล้วพี่อ่ะ
ครับ
อ๋อนี่คือความร้อนข้างล่างคือไอความร้อนแล้วก็เอาของมาแขวน
ใช่ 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 แล้วก็ดูอุณหภูมิตรงนี้เอา
อ๋อตรงนี้เป็นเกจวัดอุณหภูมิ
ใช่
ต้องคุมอุณหภูมิด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้คือองศาเซลเซียสนะนี่มาดูเกจ300องศานะ
ใช่ อันนี้ห้องยุคแรกเลยตั้งแต่เริ่มทำนะ อัน
อันนี้เหรอพี่
นั้นคืออันนั้นทำใหม่
300องศาเซลเซียสนะ
แต่ยังใช้งานอยู่
ร้อนมากเลยนะ โหวันนี้มาคุ้มค่านะคุ้มค่าทั้งเพื่อนๆและคุ้มค่าทั้งผมนะพี่แอมพาไปที่โกดังพี่แอมตรงนั้นก็จะมีเครื่อง rare item คือณสมัยก่อนมันไม่ rare หรอกแต่ตอนนี้พศ 2022 นี้มัน rare แล้วเพราะว่าของที่เราเห็น30 ปี up ก็คือแต่ก่อนมันไม่แพงขนาดนี้วันนี้ก็แพงขึ้นแล้วพามาที่นี่ Custom Garage หูสุดยอดคือผมก็ไม่รู้นะคือเราอะเรียกว่ากบในกะลาดีกว่าเราอยู่ฝั่งบางนาแล้วก็อะไรก็บางนาเชียงกงบางนาเราไม่รู้เลยว่าฝั่งเนี้ยนครปฐมฝั่งกระทุ่มแบนฝั่งเนี้ยเขามีอู่ที่แบบ ผมก็เห็นนะทั้งการดีไซน์การสร้างอู่การทำรถ restore ของที่นี่นะ มีทำสี powder coat ข้างในเอง คือทุกอย่างของเขิงก็ rare หมด แถวๆนี้หลาย ๆ โซนก็มีแต่ของที่แบบมีดีมีทีเด็ดแตกต่างกันไปนะ ยังไงผมไปก่อนนะครับ EP นี้ฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะ ๆ นะ ปีนี้เราจะไปท่องเที่ยวด้วยกันไปหลาย ๆ ที่ไปก่อนครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับคอยดูว่าผมจะพาเพื่อน ๆ ไปไหนนะ พาไปทำอะไรแปลก ๆ ใหม่ ๆ แน่นอนครับ ปีนี้เจอกันครับบ๊ายบายครับไปก่อนครับบ๊ายบาย